ก็จากคลิปที่แล้วนะครับผมที่ได้สอนการทำพื้นฐานในการใช้ Blender นะครับ โดยคลิปนี้ก็จะมาสอนการใช้เครื่องมือใน Add Modify ตรงนี้นะครับว่า เอ้ยไม่ใช่สิ เอ่อ เครื่องมือใน Add Modify นี่แหละ แล้วมันจะอยู่ในแถบ Generate ว่ามีอะไรที่จำเป็นใน เอ่อจำเป็นที่ต้องใช้ที่สำคัญสำคัญมากที่ผมใช้บ่อยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้จะมาสอนสำหรับคลิปที่แล้วหากใครที่ยังไม่ได้รับชมก็สามารถย้อนกลับไปดูก่อนได้นะครับ มันเป็นการสอนพื้นฐาน เราสามารถเอามาปรับใช้กันได้หมดนะครับผม โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย คลิปนี้ขอสิบไลค์ด้วยคลิปที่แล้วไม่ถึงเป้าหมาย โอ้โหแสนเลย โอเคไป อย่างแรกเลยให้เราเสก part ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าต้องมีวัตถุสักวัตถุหนึ่งก่อนนะครับผม วัตถุเนี่ยวัตถุหนึ่งโอเค พอได้วัตถุมาแล้วเราก็จะมีไอ้ประแจสีฟ้านะ ถ้าสมมุติเราไม่มีวัตถุเราก็จะไม่มีประแจสีฟ้านี้นะครับ โอเค เนี่ยพอเราเลือกวัตถุมาแล้ว แล้วก็คลิกที่วัตถุนะครับผม จากนั้นก็มาที่ประแจสีฟ้าน้ำเงินตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไปที่ Add Modify โดยวันนี้จะสอนแถบ Generate นะว่ามีอะไรที่ใช้บ่อยมาก ที่ผมจะใช้บ่อยคือมี Array Bevel เอ่อ Boolean นี่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม ผมจะใช้อีกแบบนึงแทน แล้วก็มี Decimate แล้วก็ Mirror เอ่อ Solidify Subdivision Surface แค่นี้นะครับผม ส่วนเอ่อไอเนี้ยคือนานๆทีใช้นะครับผม นานๆทีใช้ คือแบบแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยช่วงนี้ ได้เทคนิคการทำพวกสปริงอะไรใหม่มานะครับผม โอเคไป เราไปเริ่มที่ Array กันก่อน ต้องอธิบายกันก่อนนะว่า Array มันคือ การเขาเรียกว่ายังไงดี เนี่ยครับ Array คือการเพิ่มเพิ่มวัตถุชิ้นถัดไปของเรามาหนึ่งชิ้น โดยในนี้มันสามารถเพิ่มขนาดเพิ่มระยะห่างแกน x แกน y แกน z ได้นะครับผมนี่ครับแกน z อันนี้ถ้าอันนี้เป็นศูนย์ก็จะติดชิดกันเลย จะอยู่ในนี้แหละ อยู่ในนี้ เนี่ยเราลองดึงออกมา โอเคประมาณนี้นะ คืออันนี้เรามันจะเสกมาเป็นสองอันแล้ว ถ้าสมมุติเราต้องการลดการเพิ่มเรามาเพิ่มตรงนี้ได้ เพิ่มที่เขา เนี่ยครับ กดสอง สาม สี่ ห้า ประมาณนี้ แล้วก็ปรับแกน x แกน y แกน z เครื่องมือนี้ไว้เหมาะสำหรับการทำบันได การทำบันได การทำบ้านแบบเรียงไม้แบบเป็นไม้เป็นเขาเรียกว่ายังไงดี เป็นไม้ที่เป็นแผ่นเป็นแผ่นนะครับ เออมันจะเหมาะมากเลยในสถานการณ์แบบนั้นนะ โอเค จบไปสำหรับ Array ต่อไปเลย Bevel Bevel เนี่ยมันจะเหมือนกับเครื่องมือใน Edit Mode เลยนะครับผม Edit Mode อันเนี้ย เอ้ย อันนี้ อันนี้ bevel ใน edit mode แต่ว่าการที่ใช้เราใช้ bevel ใน Add Modify มันจะค่อนข้างโอเคกว่า ถามว่ามันโอเคยังไง อ่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะ เนี่ย เห็นไหม มันจะเป็นแค่ เออเขาเรียกว่ายังไงดี มันจะสร้าง bevel ขึ้นมาแล้วก็จริง แต่มันยังไม่ได้สร้างภาพ polygon อันใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวเราลองลบ bevel อันนี้แล้วเราใช้ bevel อันนี้ดู เห็นไหม อันนี้คือเหมือนมันสร้างขึ้นมาเลย แต่ถามว่าเราสามารถใช้ bevel เอ่อ ในนี้ให้มันเป็นเหมือนกับการใช้ bevel ใน Edit Mode ได้ไหม บอกเลยว่าได้ โดยการให้เรามา apply ตรงนี้นะครับผม apply โดย apply นี่มันต้องไปที่ Object Mode นะ แล้วก็คลิกสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ apply นะผม กดคลิกไป Edit Mode นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะผมสำหรับ bevel ต่อไปเลย Boolean ผมถึงผมจะไม่ค่อยได้ใช้แต่ผมจะสอนแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้ Boolean เอาไว้ทำอะไร Boolean เครื่องมือ Boolean นี่มันมีเอาไว้สำหรับการ union การตัด part การเจาะ เจาะรวม แล้วก็เจาะรวมแล้วก็เอ่อผสาน เจาะรวมผสาน โอเค ประมาณนั้นนะโดยมันจะมี intersect union differentiate differentiate ประมาณนี้นะครับผมด้วยเอ่อ interface intersect อันนี้มันเอาไว้สำหรับ เออเขาเรียกว่ายังไงดีสำหรับการรวม part นะครับผมรวม part โดยวิธีการใช้คือเราต้องเพิ่ม boolean เข้ามาในวัตถุแรกวัตถุชิ้นแรกก่อน จากนั้นให้เรามาวัตถุที่เราต้องการเจาะผสานรวม แล้วจากนั้นก็เลือกวัตถุปุ๊บนี่มันจะเป็นประมาณนี้คือการรวมรวมวัตถุ ประมาณนี้นะครับผมต่อไป union union ก็การรวมเหมือนกัน การรวมการรวมกันแบบนี้นะ นี่เป็นแบบนี้ละกลายเป็นชิ้นเดียวกันประมาณนี้นะครับผม ถ้าสมมุติเรากด part ตรงนี้กด H ดู H คือการล่องหนนะ โอเค ประมาณนี้ต่อไปเลย ต่อไปแป๊บหนึ่ง ต่อไปอันนี้นะครับผมเห็นไหมการ union คือการการ union คือการรวมส่วน differentiate คือการเจาะการเจาะแบบนี้นะอ่ะเราแบบนี้ดูอ่ะเดี๋ยวเสก part มาสักอันก่อนเสก part มาปันมามาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ขยายมัน จากนั้นเรามาคลิกตรงนี้ กด differentiate เพื่อทำการเจาะมันเข้าไปแล้วก็มาเลือก part ประมาณนี้นะครับผม คือจะเห็นว่าตอนนี้ก็คือยังไม่เห็นใช่ไหมว่ามันหายไป เราลองถ้าเรา delete มันจะหายไปหมดเลยไม่ใช่ดิ ถ้าเรา delete มันก็จะเป็นแบบนี้ ลองกด H ดู มันจะเจาะไปแล้วนะครับผม โดยวิธีการที่เราไม่จำเป็นต้องกด H และให้มันเจาะก็คือการ apply การ apply boolean นะครับผม ประมาณนี้แล้วเราสามารถลบไปได้เลย ผม delete ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ delete ไปแล้ว เจาะได้เป็นที่เรียบร้อยประมาณนี้นะครับผม สำหรับเครื่องมือ Boolean นะ โอเค ไปเราไปเครื่องมือต่อไปกันต่อเลยที่ใช้ ต่อไปเครื่องมือ Decimate ถามว่ามันใช้ทำอะไร มันเอาไว้สำหรับการลดค่า polygon ค่าทิศตรงนี้นะผม หกสิบอะให้มันแบบ ลดลงเนี่ยประมาณนี้ จนเหลือแค่สอง เนี่ยประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ เอาไว้ลดค่า polygon แต่ว่าการที่เราลดค่า polygon มันก็จะแลกมาด้วย model บางชิ้นส่วนที่ลดเยอะก็อาจจะไม่สวยนะครับผม ประมาณนี้ โอเค ต่อไป ที่ใช้บ่อยนั่นก็คือ Mirror Mirror นั่นก็คือพูดง่ายๆนั่นก็คือกระจกนะ กระจก มันจะสะท้อนแบบนี้ ถ้าสมมุติด้านนี้เราทำยังไง ด้านที่สะท้อนก็จะทำตามแบบนั้น เหมือนกระจก ให้อารมณ์แบบกระจกนะครับผมเนี่ยประมาณนี้ อ่ะสมมุติอันนี้ดึงขึ้นมันก็จะดึงตาม ดึงขึ้นดึงตาม ดึงหมุนดึงอะไรมันก็จะ ทำตามให้หมดเลยนะครับผมประมาณนี้ โอเค จบไปสำหรับ Mirror สำหรับใครที่ไม่เข้าใจสามารถทัก Facebook มาถามส่วนตัวได้นะครับผมไม่ยิง ช่วงนี้ก็ Roblox ล่มครับ ไม่ค่อยได้ทำมาสักเท่าไหร่ ต่อมาเลย Solidify Solidify จะเอาไว้สำหรับการเพิ่ม เพิ่มความอวบแล้วกัน เอาง่ายๆคือเพิ่มความอวบ ถ้าใช้ model แบบนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับผม ไม่ไม่เห็นอะคือยังไงดี คือแบบมันไม่ชัดเจนนะผม เราเดี๋ยวผมจะลองใช้ part อันนี้ขยายดูก่อนปึ๊บ ปึ๊บ จากนั้นก็เลือกตัวนี้ ดึงลงมาในแกน x เห็นผอมๆแบบนี้ใช่ไหมครับผม มันจะเพิ่มความอวบด้านในด้านนอก โดยถ้าเราเป็นเราเพิ่มในเลขจำนวนเต็มมันก็จะเพิ่มเพิ่มออกไปประมาณนี้นะครับผมเลขจำนวนเต็ม แต่ถ้าเป็นเลขจำนวนติดลบมันก็จะเพิ่มเข้ามาด้านใน ประมาณนี้นะผมสามารถกด apply ได้นะ กด apply เพื่อให้มันเป็นวัตถุนี้เลย ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ต่อไปเลยเครื่องมือต่อไปที่จะสอนนั่นก็คือ Subdivision Surface เป็นเครื่องมือที่เอาไว้สำหรับการเพิ่มค่าทิศ คือเพิ่ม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 ค่า polygon สำหรับงานที่ละเอียดขึ้นนะผมเอาไว้ทำเกี่ยวกับ sculpting การปั้นคน อะไรทำนองนี้นะผมสามารถไปศึกษากันได้ อันนี้แค่พื้นฐานนะ คือถ้าเราปรับเลเวลมันก็จะได้ค่า polygon ที่สูงขึ้น แล้วก็ค่าที่ที่มาก มันจะทำให้เครื่องเราอาจจะ lag ได้ แต่ค่า render นี่อย่าหาทำนะครับผม อาจจะทำให้เครื่องตูมได้ถ้าเครื่องไม่ ถ้าแบบเครื่องแบบพื้นฐานเอาไว้แบบดูหนังอะไรแบบนี้อย่าไปหาปรับเยอะนะครับผมตูมแน่นอน โอเค ประมาณนี้ Subdivision Surface ต่อไป เครื่องมือต่อไปในแถบนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะผมที่ผมใช้ทบทวนก่อน Array Bevel Boolean Decimate Mirror เอ่อ solidify แล้วก็ subdivision surface นะครับผมที่สอนในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอย่างนะครับผม คือของบางอย่างผมไม่ค่อยได้ใช้นะผมอาจจะไม่ได้เอามาสอนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปศึกษาแล้วผมมีความรู้เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้หากท่านผู้ชมท่านใดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายคลิปนี้ลาก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ